สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่9/9นะครับผม9 9แรก หรือว่าเดือนที่9วันที่9ของปีนะครับน่าเดินทางมาถึงอีกแล้ว ฟังกันด่วนๆฟังกันมันๆนะครับ EP นี้อยู่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จะเริ่มมาคิกออฟหลัง FIFA Day ในวันที่13ที่จะถึงเนี้ยวันเสาร์ที่13นี่แหละฮะ ตรงกับเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเริ่มต้นในคู่แรกนะครับอ่ะฟังกันเลยนะครับผมว่าใครพบกับใครแล้วก็ ใครอยู่ตารางคะแนนอันดับที่เท่าไหร่นะครับคู่แรกของ นัดสุดสัปดาห์นี้ FIFA Day นัดที่4นะครับหลัง FIFA Day นัดที่4เนี่ยอาร์เซนอลนะครับทีมปืนใหญ่นะ ล่าสุดเนี่ยปืนใหญ่เนี่ย ไปเยือนที่แอนฟิลด์ก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลมา0-1นะครับวันนี้อาทิตย์นี้จะเปิดอิมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเจ้าป่านะครับ ตรงกับเวลา 6:30 นนะครับ 6:30 นนะครับ ซึ่งผลงานของเจ้าป่าเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนะครับนัดล่าสุดนะครับล่าสุดเลยครับเปิดซิตี้กราวด์เนี่ยแพ้กับเจ้าขุนค้อนไป0-3แล้วก็คะแนนเนี่ย ถือว่าหลังจากแพ้แล้วเนี่ย Nottingham Forest เนี่ยอยู่ในลำดับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ท้ายๆตารางนิดนึงนะครับเพราะว่า มีอยู่4แต้มนะครับอยู่ท้ายๆตาราง ของผู้นำว่างั้นเถอะจริงๆแล้วแอดมินมอง Nottingham Forest เนี่ยน่าจะเป็น top five เสียด้วยซ้ำไปอยู่ลำดับที่4นะครับกลางตารางเลยนะครับอาร์เซนอลนี่อยู่ลำดับที่3นะครับมี6แต้มนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด3นัดนะครับ ก็ สรุปแล้วก็คือมาเจอกันเนี่ยก็ถือว่า <laughs> ไม่ง่ายนะครับนัดนี้ไม่ง่ายเลยอาร์เซนอลไม่ง่ายนะครับอาร์เซนอลไม่ง่ายแล้วก็ Nottingham Forest เนี่ย ถือว่าถ้าเป็นอย่างนี้แต่ผีเข้าผีออกนะครับ คู่ที่2นะครับไปคู่ที่2เลยก็แล้วกันนะครับไปที่วิตาลิตี้สเตเดียมนะครับบอร์นมัธนะครับ 3 ทุ่มตรงนะครับของวันเดียวกัน ก็จะเปิด บ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้านกนางนวลนะครับไบรตันนะครับ ผลงานของบอร์นมัธนะครับของเจ้าบ้านเนี่ย ก็เป็นไปตามฟอร์มของเขานั่นแหละครับบอร์นมัธเนี่ย เดินทางไปหักสเปอร์ไป1-0ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับบอร์นมัธเนี่ยจำได้นะครับนัดแรกเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลไป2-4เนี่ยถือว่า เกือบมีเฮนะครับเกือบมีเฮนะครับตีเสมอมา2-2แล้วแต่ว่าสุดท้ายก็คือแพ้ไป4-2แต่นัดที่ล่าสุดเนี่ยหักสเปอร์มาได้ในสุดมานะครับ1-0ก็เป็นไปได้โทมัสแฟรงค์ ไม่คิดว่าสเปอร์จะแพ้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเตะอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ ไบรตันนะครับก็ฟอร์มดีเหลือหลายนะครับหักแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในนัดล่าสุด2-1นะครับที่เอเม็กซ์สเตเดียมคว้า3แต้มไปครอง ออกมาได้สำเร็จนะก่อนฟีฟ่าเดย์นะครับ ก็ผลงานนี่ครับ บอร์นมัธเนี่ยอยู่ลำดับที่7นะครับมีอยู่6คะแนนนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด3นัดชนะ2นะครับลำดับที่7ส่วนไบรตันนะขึ้นมาแล้วครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้หลังจากที่ยังไม่ชนะสเปอร์นะครับมีอยู่แค่แต้มเดียวนะครับหลังจากชนะก็มีอยู่4แต้มอยู่ลำดับที่11นะครับ ตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์ ด้วยประตูสกอร์ลูกได้เสียเท่านั้นเองนะครับ มาดูคู่ต่อไปเลยครับ ไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับ 21 นาฬิกาเช่นกันนะครับของวันเสาร์นิวคาสเซิลนะครับ นิวคาสเซิลจะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับ เจ้าสาลิกาดงเนี่ยผลงานในนัดล่าสุดเนี่ย ก็ถือว่าแหมดูจากฟอร์มการเล่นเนี่ยดุดันเหลือเกินนะครับดุดันเหลือเกินกลัวแอดมินไม่กลัวอะไรกลัวนักเตะเจ็บนะครับ ไปเยือนลีดยูไนเต็ดนะครับในนัดล่าสุดนะครับที่เอลแลนด์โรดนะครับเสมอกันมา0-0นะครับเนี่ยเห็นไหมครับนักเตะเจ็บแล้วก็ ด้วยฟอร์มที่ดุดันเกินไปในนัดเจอกับลิเวอร์พูลนะก็ทำให้ แหมมันจะพอถึงฤดูกาลเอ็ดดี้ฮาวก็จะเจอลักษณะแบบนักเตะเจ็บมากอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วย้ายไปเป็นลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำให้ นิวคาสเซิลเนี่ยจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามนะครับ มาดูผลงานของวูฟนะครับ วูฟแฮมตันเนี่ยผลงานไม่สู้ดีนะครับแพ้รวดเลยครับ นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับเอเวอร์ตันที่โมลินิวสเตเดียม2-3นะครับก็ทำให้ผลงานของวูฟเนี่ยอยู่ท้ายตารางเลยครับแพ้รวด3นัดเลยครับ ซึ่งก็ ไม่ได้ต่างกับนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอแค่2นัดก็มีอยู่2แต้มอยู่ลำดับที่17นะครับนี่คือผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับ ไปที่ฮิลดิกกิสันสเตเดียมนะครับเอเวอร์ตันนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับเวลาเดียวกันนะครับเอเวอร์ตันนี่แหมก็ถือว่าฟอร์มมานะครับ เดวิดมอยแหมทำดีนะครับทำดี หักวูฟแฮมตันไปได้3-2นะครับ ไปเยือนด้วยนะครับเนี่ยก็ทำให้ผลงานล่าสุดของเอเวอร์ตันเนี่ย มาแล้วครับก็ค่อนข้างจะ เซอร์ไพรส์นิดนึง จาก2ฤดูกาลที่ผ่านมา2ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยจะเกาะติดท้ายตารางนู่นนี่มา top five ละ แข่ง3ชนะ2นะครับมีอยู่6แต้มนะครับแพ้1นัดนะครับ นี่คือผลงานของเดวิดมอยนะครับของกับเอเวอร์ตันซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงในฤดูกาลนี้ ซึ่ง ต่างจากกับแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยแพ้ให้กับคริสตัลพาเลสมา0-3ที่วิลล่าปาร์คเลยนะครับในนัดล่าสุดนะครับ ผลงานไม่สู้ดีนะครับ ฤดูกาลนี้ ไม่สู้ดีเลยนะครับอยู่รองบ๊วยนะครับหลังฟีฟ่าเดย์นี้จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามครับเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับจาก3นัดนะครับ นี่คือแอสตันวิลล่านะครับ ที่ได้นัดเดียวก็เสมอกับ นิวคาสเซิลมานะครับ0-0ที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับ โปรดติดตามนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ย น่าติดตามมากเลยนะครับขายผู้เล่น หลักๆออกไปพอสมควรนะครับ ถือว่าเป็นสร้างทีมใหม่ก็ว่ากันไปนะครับ ไปดูคู่ต่อไปนะครับที่เซลเฮิร์ปาร์คนะครับคริสตัลพาเลสเนี่ย ไม่ปล่อยมาเกฮีมา ก็ ประมาณว่าเนี่ยโทร เนี่ยการ์ดเนอร์นะครับโทรไปหาประธานเลย ดีนน้องมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรวจร่างกายผ่านตกลงค่าตรงค่าตัวบอกว่าดีลล่มไปซะอย่างนั้น ลิเวอร์พูลก็ใช้จิตวิทยาเลย นู่นจะซื้อแล้วก็คือเอาฟรีเลยอะไรประมาณนี้ว่าอย่างนั้นนะครับ พบกับซันเดอร์แลนด์นะครับ คริสตัลพาเลสเนี่ยในนัดล่าสุดเนี่ยหัก แอสตันวิลล่าคาวิลล่าปาร์คมา3-0นะครับซึ่งทำให้ผลงาน ล่าสุดของคริสตัลพาเลสเนี่ยดีมากเลยครับอยู่ลำดับที่8ของตารางครับมี5แต้มนะครับยังไม่แพ้นะครับ ชนะ1เสมอ2นะครับแหมก็ ให้มาร์เกฮีทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ก็ ช่วยทีมชาติอังกฤษ ชนะ ในคัดเลือกฟุตบอลโลกกลุ่ม K มานะครับก็ถือว่าแหมสดใสนะครับสดใส มาดูซันเดอร์แลนด์นะครับผลงานล่าสุดของซันเดอร์แลนด์ตอนนี้ก็แหมนัดล่าสุดเนี่ยชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1ที่สเตเดียมออฟไลน์นะโอ้ถือว่าสุดยอดนะครับเดาว่านะซันเดอร์แลนด์เนี่ยน่าจะอยู่ลงทุนไปเยอะครับน่าจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ตารางอันดับตารางคะแนนของซันเดอร์แลนด์นะฮะ อยู่อันดับที่6ของตารางนะครับมี6แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด3นัดชนะ2แพ้1นะครับ นี่คือผลงานของทั้งคู่นะครับ ไปดูฟูแล่มกับลีดยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งฟูแล่มจะเปิดคาเวนคอตเทจต้อนรับการมาเยือนของเจ้ายุงทองนะครับเวลาเดียวกันนะครับ 21 นาฬิกานะครับผลงานของฟูแล่มล่าสุดณขณะนี้นะครับ ฟูแล่มเนี่ยอยู่อันดับที่18ของตารางนะเก็บได้แค่2แต้มเอ๊ะยังไง ฟูแล่ม จริงๆแล้วระดับฟูแล่มเนี่ย ถ้าไอเนี่ยเขาจะอยู่กลางตารางอันดับ10 11เอาอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ไปเยือนเชลซีนะครับแพ้กับเชลซีไป2-0นะครับนี่คือผลงานล่าสุดนะครับ ส่วนซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดขออภัยนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเสมอกับ นิวคาสเซิลไป0-0นะครับผลงานของทั้งสองทีมเนี่ย ลีดจะมาดีนะครับเพราะว่าแหมเก็บแต้มใหญ่ได้นะครับ ลีดยูไนเต็ดเนี่ยดูผลงานในอันดับตารางนะครับอยู่อันดับที่12นะครับแหมมี4แต้มนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด3นัดชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับอยู่อันดับที่12ตามหลังไบรตันด้วยคะแนนลูกได้เสียเท่านั้นเองนะครับแหมก็ นี่คือสุดปังเลยครับ ก็ค่อนข้างจะ แหมสูสีครับสูสีครับคู่นี้นะครับสูสีนะครับส่วนฟูลแลมเนี่ยยังต้อง สร้างผลงานขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ผลงานโดยรวมไม่ดีเลยครับ ไม่ดีเลยครับฟูลแลมเนี่ยอยู่อันดับที่18ของตารางนะครับ ไปดูคู่ต่อไปเลยครับ ดึกนิดนึงนะครับ 23.30 ของวันเสาร์ที่13นะครับก็ 5 ทุ่มครึ่งนะครับเจ้าขุนค้อนนะครับจะเปิดลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับ เอ๊ะจะรู้ทางกันไหมเนี่ย <laughs> โทมัสแฟรงค์ก็ไปเยือน เวสต์แฮมนี่ ลอนดอนสเตเดียมเขาถือว่าอะไรนะ ถือว่าดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงลอนดอนด้วยหรือไม่นะครับเวสต์แฮมนะครับไปดูผลงานของเวสต์แฮม เนี่ยอันดับตารางนี่อยู่นู้นอันดับที่16นะครับ ถือว่า เกมพอตเตอร์เนี่ย กำลังสร้างขึ้นมานะครับกำลังสร้างขึ้นมาเพราะว่ามาคุมทีมเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพาเวสต์แฮมหนีตกชั้นเอาว่าฤดูกาลนี้จะขึ้นลำดับขึ้นมาได้ดีกว่าปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วอย่างไรโปรดติดตามนะครับเวสต์แฮมนะครับ ส่วนสเปอร์นะครับ อ๋อ เวสต์แฮมขอยังอยู่เวสต์แฮมอยู่ครับล่าสุดนะครับ ไปถล่มฟอเรสต์มา3-0ที่ซิตี้กราวด์เลยโอ้ผลงานดีมากเลยครับ ผิดกันกับสเปอร์นะครับต่างกันกับสเปอร์นะครับเปิดลอนดอนสเตเดียมท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม แพ้กับบอร์นมัธไป0-1ในนัดล่าสุดนะครับ ซึ่งแหมผิดคาดนะครับถ้าสเปอร์ชนะได้นะจะอยู่ top five top three ว่าอย่างนั้นเถอะตอนนี้อยู่อันดับที่4นะครับมีอยู่6แต้มนะครับ ก็ผิดพลาดไปนิดนึงนะในนัดล่าสุดนะครับเจอกับเวสต์แฮมเนี่ย เดาว่ายังไงสเปอร์ก็ชนะได้นะสุดท้ายมาแพ้0-1คาลอนดอนคาท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมแปลกๆอยู่ นี่คือคู่ดึกแล้วก็ทั้งหมดในค่ำคืนวันเสาร์นะครับข้ามมาวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เนี่ย ไปที่ Gtech Community Stadium นะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ตี 2นะครับก็วันเสาร์นะครับข้ามมาตี 1ตี 2ก็เป็นวันอาทิตย์ละ เบรนท์ฟอร์ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับแหมแชมป์สโมสรโลกเชลซีเนี่ยไปดูผลงานของเชลซีก่อนก็แล้วกันในนัดล่าสุดนี่ หักเอาชนะฟูลแลมไปได้สบายๆครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์2-0อันดับคะแนน นู่นอยู่อันดับที่2รองลิเวอร์พูลอยู่2แต้มนะครับมีอยู่7คะแนนนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด3นัดชนะ2เสมอ1นะครับแหม หรือจะต้องรอเจอกับลิเวอร์พูลก่อนเชลซี <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเจ้าบ้านนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดผลงานไม่ค่อยสู้ดีในนัดล่าสุดนะครับแพ้กับซันเดอร์แลนด์น้องใหม่มา2-1นะครับที่สเตเดียมออฟไลท์นะครับ ผลงานล่าสุด โดยภาพรวมของเบรนท์ฟอร์ด อยู่อันดับที่15ของตารางครับมี3แต้มนะนั้นหมายถึงว่าชนะ1แพ้2นั่นเองนะครับนั่นคือ คู่ดึกนะครับตี 2นะครับ ไปคู่ต่อไปนะครับนี่เลยไปที่เทปมัวสเตเดียมนะครับเบอร์ลี่นะครับทีมน้องใหม่หน้าเก่า 20 นาฬิกาตรงกับวันอาทิตย์ที่ 14 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทีมแชมป์เก่าแล้วก็ ทีมหัวตารางนะครับ เบอร์ลี่ก่อนเลยครับอ่ะเบอร์ลี่ไปดูผลงานในนัดล่าสุดกันแล้วกันนะครับเบอร์ลี่เนี่ย แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดมา3-2นะครับถือว่าต่ออายุให้กับรูเบนอาโมริมหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ก็ ฟอร์มดีนะครับหลังจากเสมอกันมา ตีเสมอ 2-2 ได้ สำเร็จนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดท้ายก็มาเจอจุดโทษนะครับ ก็ทำให้แพ้ในนัดล่าสุดไป2-3อย่างน่าเสียดายนะครับผลงานในอันดับตารางของเบอร์ลี่นะครับ อยู่อันดับที่14นะครับมีอยู่3แต้มนั่นหมายถึงว่าแข่ง3ชนะ1แพ้2นั่นเองนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลในนัดล่าสุดโชว์ฟอร์มที่สวยงามและก็น่าเสียวไส้นะครับเอาชนะ อาร์เซนอลไปได้1-0ในนัดบิ๊กแมตช์ก่อนฟีฟ่าเดย์นะครับ นำโด่งเป็นจ่าฝูง 100% นะครับแข่ง3ชนะ3นะครับมีอยู่9แต้มนะครับนี่คือลิเวอร์พูลนะครับในผลงานในนัดล่าสุดนะครับ คู่ต่อไปคือคู่สุดท้ายแล้วถือว่า เป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์หลังฟีฟ่าเดย์ ดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ไปที่อีติฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผลงานในนัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับเราไปดูก่อนเลยแหมไม่ดีเลยครับเดินทางไปที่เอเม็กสเตเดียมโดนไบรตันนะครับเฉือนเอาชนะไป2-1ยิงนำไปด้วยนะครับครึ่งแรกพอมาครึ่งหลังนะครับ โดนแก้เกมไป แหมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับไบรตันมายิงในช่วง ครึ่งหลังช่วงท้ายๆเกม2ประตูรวดเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้2-1แบบสุดมันนะครับแอดมินนั่งดูอยู่ สุดมันไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่สร้างกุนซือคนใหม่มาจริงๆนะครับ ก็ โปรดติดตามนะครับไบรตันเนี่ยโปรดติดตามนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโชว์ฟอร์มแบบลุ่มๆดอนๆมานะครับเอาชนะเบอร์ลี่มาได้3-2ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ซึ่งอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่9นะครับมีอยู่4แต้มนะครับแข่ง3ชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้หล่นมาอยู่อันดับที่13เลยครับแข่ง3ชนะ1แพ้2มีอยู่3แต้มนะครับ ว่ากันว่าตั้งแต่ เจอร์เกนคล็อปไป แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ก็ฟอร์มก็ drop ลงมาเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะประเมินว่าขายคนนู้นไปคนนี้เจ็บไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อยู่ๆฟอร์มก็ drop ลงมาในแอดมินเดาได้อย่างเดียวนะครับ นักเตะหลักๆนะก็อายุสูงขึ้น แล้วก็คว้าแชมป์มาเยอะ แล้วก็จิตใจในการฮึกเหิมในการเข้าไป เล่นในเกมเนี่ย จะ drop ลงไปตามอายุนั่นแหละ เขาถึงบอกว่าให้เปลี่ยนทีมอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เดาว่านะครับ เดาว่าต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ เดาคือว่าจบฤดูกาลเนี่ย <coughs> เป๊ปทำงานหนักเลยครับเพราะว่าจะอยู่ในอันดับที่ 10 11 12 นะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่ต่างกับแมนยูหรอกก็อยู่ประมาณนี้แหละ อยู่ประมาณนี้แหละเพราะว่าด้วยผลงานที่ผ่านมาไม่ดีเอาซะเลยครับทั้ง2ทีมนะครับดูว่าดาร์บี้แมตช์นี้จะ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้หรือไม่นะครับ ก็ ตรงกับเวลา 22:30 น.ครับ 4 ทุ่มครึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับหลังคู่ลิเวอร์พูลแล้วก็เบิร์นลี่ก็มาดูดาร์บี้แมตช์เมืองแมนยูเลยนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางไปทำงานโดยสวัสดิภาพแล้วก็มีความสุขเยอะๆนะครับอย่าไปทุกข์มันครับทุกข์ไปก็ไมเกรนขึ้นเฉยๆสู้ๆครับปัญหานะครับ จบปัญหาก็คือมีความสุขก็แค่นั้นแหละอย่าเอามากลับบ้านโอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ